ครบ สาม เดือน ขนกระเป๋าตามไปอเมริกา วิมานริมหาดจิ๊กเนาวรัตน์ ที่น้อยคนจะรู้ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงรุ่นใหญ่ที่ไม่มีใครไม่รู้จักอย่างจิ๊กเนาวรัตน์ ยุกตะนันท์ ดารานักแสดงหญิงที่มีผลงานการแสดงและได้รับความนิยมสูงสุด ช่วงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า ถึงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ปัจจุบันอายุ หกสิบสาม ปี มีชื่อเล่นตั้งแต่เกิดว่าเจี๊ยบ ก่อนเปลี่ยนเป็นจิ๊กในภายหลัง เกิดเมื่อวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหนึ่ง เป็นลูกของนายอเนกกับนางอรุณยุกตะนันท์ โดยวันนี้เราจะพาทุกคนมาชมวิมานริมหาดของสาวจิ๊กกันว่าจะสวยงามขนาดไหน โดยวิมานริมหาดนี้ตั้งอยู่ที่หัวหิน ซึ่งเรียกได้ว่าน้อยคนไม่ค่อยจะทราบ เพราะนอกจากบ้านหรูราคา หนึ่งร้อย ล้านบาท แถวย่านเหม่งจ๋ายแล้ว เจ้าตัวยังมีวิมานในฝันที่หลายคนชอบ ซึ่งเป็นบ้านพักตากอากาศอยู่ติดริมทะเลที่หัวหิน นานทีเจ้าตัวจะหลบมาพักผ่อนบ้าง เพราะปัจจุบันเจ้าตัวก็ผันเป็นนักธุรกิจ เปิดให้คนที่มาเที่ยวหัวหินนั้นได้เข้าพักภายใต้ชื่อ บ้านนวรัตน์ โดยจะมีบริเวณกว้างขวางและบรรยากาศดีสุดๆ แถมเดินเพียงไม่กี่ก้าวก็สามารถเล่นน้ำทะเลได้แล้ว วิวดีน่าหลบจากความวุ่นวายในเมืองใหญ่ มาพักแบบชิลๆปลิวตามลม สำหรับชีวิตในวงการบันเทิงจิ๊กเข้าสู่วงการบันเทิงด้วยการประกวดมิสออดาร์เมื่อวันที่ สิบสี่ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด ขณะมีอายุเพียง สิบเจ็ด ปี ได้รับตำแหน่งขวัญใจช่างภาพ และสื่อมวลชนและรองมิสออดาร์จากนั้นเข้าสู่วงการภาพยนตร์ด้วยการชักนำของจิรวรรณกัมปนาทแสนยากร แห่งจิรบันเทิงฟิล์ม โดยรับบทเป็นภักคินี ในภาพยนตร์เรื่องแรก แผ่นดินของเรา จากบทประพันธ์อมตะของแม่อนงหรือมาลัยชูพินิจ แสดงร่วมกับสมบัติเมธานี นิรุตศิริจันยา นายนาชีวานันท์ และช่อเพชรชัยเนตร กำกับการแสดงโดยบรมครูสออาสนะจินดา และได้รับรางวัลตุ๊กตาเงิน ในฐานะดาราดาวรุ่งหญิงยอดเยี่ยม ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า จากนั้นก็มีผลงานการแสดงเรื่องอื่นๆตามมา จิ๊กยังเป็นหนึ่งในสามดารานักแสดงสามใบเถา โดยมีเพื่อนรุ่นน้องอีกสองคน คืออัมพาภูสิทธิ์ และสาสุพรรษาเนื่องพิรมด้วย